วันนี้นะครับ ละครพันหน้าของเรานะครับ เสนอเรื่องซึ่งโด่งดังมากนะครับนำมาเล่นกี่ครั้งก็ดังทุกครั้งเลยนะครับ ดาวพระศุกร์ครับ
อธิษฐานใจวาจาตั้งชื่อลูกของเนวา ดาวพระศุกร์สุดแสนอำไพ
สวัสดีครับ คุณน้าแม่
ไม่เคยมีหลานอย่างนี้
มาเห็นอายุมากแล้ว ผมก็เรื่องเรียกคุณน้าสิครับ เป็นไงฮะเปิดร้านอะไรครับเนี่ย
เปิดร้านเสริมสวยค่ะ
ผมชื่ออะไรครับเนี่ย
เจ้าชื่อจริงชื่อเล่นคะ
เอาชื่อเล่นก่อนแล้วกันครับ
ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ
อ๋อชื่อจริงเลยครับ
อังคาร
เล่นดีๆแล้วนะครับระวังมีคนรอเสียบอยู่
โอ้ยไอเรานึกว่าจันเรไร
คนรอเสียบอยู่ เดี๋ยวครับ
ฮะ
คุณน้ารู้จักกับผู้ชายคนนั้นเหรอครับ
แขกประจำค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาไม่ดีเลย
เดี๋ยวนี้ก็
ฮะ
พอมา
ไม่ดี
ฮะ
อะไร อะไร
ก็คืออีชั้นเนี่ยเปิดร้านเสริมสวย บังหน้าค่ะ
บังหน้าใครอะ
ถ้าพูดอย่างนี้ก็คือบังหน้าเจ้าที่ตำรวจ
เอ้า
ไม่เขารู้
เอาจริงๆมีอย่างอื่นด้วยเหรอ
ค่ะหลังร้านนี่คือค้าเนื้อสดค่ะ
โอ้ย โอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาเนี่ย
เฮ้ยพอดีเลยกำลังอยากกินลาบ
ผมไปแล้ว
เมื่อก่อนเขา มาเที่ยวเงี้ย
อะไรเหรอ
แกล้งมาสระผม
เออ
เด็กข้างในมีสวยก็
อ๋อเหรอผมไม่เอาผมมาสระผมมาตัดผมจริง
ทุกวันนี้เอาเด็กในร้านนี่เอาไปทำลูกทำเมียแล้วนะ
เหรอชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรนะน้องมดน้องมด มาเที่ยวติดใจรับเลี้ยงเป็นลูกเมียมันเลย
เริ่มของสูงละเริ่มของ
อ้าวทำไมสูงแค่บอกสูงเมียคุณเตี้ยนิดเดียวเองผมเห็นแค่บอกของสูง
ถ้าเมียผมเตี้ยแล้วเมียคุณอยู่ยังไงล่ะคุณติ๊ก
นี่คุณมาว่าบุพการีผมได้ยังไง
มาดูสินค้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวแนะนำเด็กให้รู้จักคนแล้วคุณจะติดใจ
โอ้ไม่เอาหรอก
ลูกครึ่งค่ะลูกครึ่งชื่อลิลลี่
เหรอเอามาดูก่อนก็ได้
ลิลลี่ ลิลลี่ มารับแขกแล้วลิลลี่แล้วลูกแม่
อะไรเนี่ยนี่คนนี่กินไก่ดิบๆป่ะเนี่ย
บ้าฮะพูดให้เกียรติฉันหน่อยนะกินไก่ดิบๆบ้าได้ยังไงฉันคาบลงน้ำก่อนแล้วไปกินในน้ำเนี่ย
เนี่ยลิลลี่
จ๋า
เห็นหุ่นเธอแล้วเนี่ย
ทำไมจ๊ะ
อยากกินควายอบไวน์แดงไหม
อย่างพี่ไม่เหมาะหรอกที่จะกินไวน์นะพี่นะแล้วก็อย่ากินควายเลยพี่ให้กินลาบกินลูกตามทางของพี่เถิดนะ
ทำหน่อยก็ไม่ได้
คน
ล่อทางตันเลย
พี่ เอา เฮ้ย นี่ทำไม
เป็นแขกรอต่อ
เป็นแขกไม่ได้หรอกเป็นแขกไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ต้องเป็นอีสาน นะสนใจหนูไหมนะ
โอ้ผมจะมารอแฟนฮะนัดกันร้านฝั่งโน้นฮะ
อ้าว
รอแล้วฮะ
แล้วร้านฝั่งนู้นมานั่งอะไรนี้ไป
นี่ไหนมาแล้วก็เที่ยวเหอะ
แล้วมันจะตัดผมอ่ะเขาจะตัดผม
เอางี้ดีกว่า
มางั้นมาตัดให้มา
ครับ
ฟรีนะฟรี
ไม่ตัดผมอย่างเดียวครับตัดผม
ทำไมคุณถึงไม่เที่ยวบอกฉันนะคะคุณไม่ชอบเหรอครับ
ผมไม่ ตังค์ไม่มีด้วยครับ
เหรอ
ตังค์ไม่มีเหรอ
ครับ
ออกแล้วกูไป ออกไป ออกไปเลยเฮ้ย ออกไป ออกแล้วกูไปเลยไปเลย
เอาเมื่อกี้ยังพูดดีอยู่เลย
ไม่มีตังค์เว้ยคุณไม่ดีเว้ย
อะไรอ่ะ
ไม่มีตังค์แล้วมาเที่ยวฟรีได้ไง
ไม่ได้ฟรีก็มีอยู่120เอง
120 บาทตุ้ย120 บาทจะมาเที่ยว อ่ะไปไหนมาแล้ว120 บาท
ไม่มีตังค์อ่ะผมไม่มีตังค์
เอางี้
มาสมัครงาน
ไม่ต้องเที่ยว คอยเสียแขก คอยเสียแขก อะไรไม่ได้เรื่องเลย
อ้าว
เฮ้ย
เป็นไรหนู
เฮ้ยมันไม่เฮ้ยทำไม
หนูเอ้ย
ไม่กางมุ้งก่อนนะเฮ้ย
เฮ้ย หนูเอ้ย
ตื่นลูกตื่นลูกแล้ว เขาเป็นใครเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หนูชื่อดาวพระศุกร์หนูหนีออกจากบ้านมาแม่เลี้ยงใจร้ายทุบตีหนูทุกวันจนหนูทนไม่ได้หนูเจอ
อ้าว
เป็นลมไปอีกแล้ว
โอ้แม่เลี้ยง
สังคมไทย
ทุบตี แล้วทำไมถึงเป็นลมเป็นแรงอย่างนี้ล่ะ
หนูไม่ได้กินข้าวตั้งหลายวันแล้ว ข้าวปลาไม่กินเลยแม่เลี้ยงไม่ให้กินหนู
แล้วนี่เราจะทำยังไงกันล่ะ
น้าต้องทำไงน้าช่วยหนูไว้ให้หนูทำงานอยู่ที่ร้านน้าเนี่ยหนู
แม่
ฉันว่าอย่างนี้ดีกว่าแม่ถ้าหนูจะอึพาหนูไปในห้องน้ำดีกว่านะ
นี่แล้วหนูมีญาติพี่น้องหรือเปล่าล่ะหนู
หนูไม่มีหนูตัวคนเดียวหนูไม่ได้กำพร้าหนู
อ้าว
เฮ้ยใครเนี่ย
โอ้ โจนัส
ลุงมาขายน้ำตาลสด
นี่มาขายน้ำอ้อยแถวเนี้ย
ก็ปล่อยกูเล่นกันก่อนดิ มาเล่นเกมมาเล่นเกมโอ้ยนี่ โอ้ มาใครมาใคร
มาโจนัส Hey you my friend.
เอ้าหนูฟื้นแล้วเหรอ
แล้วหนูไม่มีงาน
หนู หนูมายังไงไปยังไงจ๊ะ
ก็หนูก็มาเงี้ยไปอย่างเงี้ย
โอ้แม่คุณ
นะ
แล้วหนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อ สตาร์มัง ไฟเดย์
สตาร์มังไฟเดย์ แปลว่าอะไรลูก
ดาวพระศุกร์ ไม่มีที่อยู่นะ
นี่ทำไมสังคมทุกวันนี้ดูสิคลอดลูกคลอดเต้าไม่เลี้ยงเอาลูกไปทิ้ง
ทำไมถึงทำอย่างนั้นมีลูกดีๆก็ทำไมไม่รับผิดชอบวะ พวกนี้มันเป็นพ่อแม่ชนิดไหนวะ ทำไมมันถึงเลวขนาดนี้ เฮ้ย สังคมไทยสังคมไทย เฮ้ย
ไม่เป็นไรลูกเอ้ยนะถึงแม่
มันทำไปได้ยังไง เนี่ยผมด่าแม่พ่อแม่ดาวพระศุกร์เนี่ย
อ๋อ ดาวพระศุกร์ฉันบอกตรงเลยนะถ้าเธออยู่ที่นี่ทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากขายตัวไหวไหมล่ะ
เอ้ยขายตัว
จ้ะ
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะถึงหนูไม่มีพ่อมีแม่ หนูก็ไม่เคยคิดที่จะทำแบบนั้นอะ เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไง เตียงประจำอยู่ที่ไหนครับ นี่เปล่าอันนี้เปล่า
บ้า แล้วมาพูดทำไมไม่อยากทำไม่อย่างมีพ่อมีแม่จะพูดทำไม
หนูทำไม่ได้หรอกพี่
เดี๋ยวยังไงดูแลลูกค้าเผื่อลูกค้ามา
ถ้าอย่างนั้นเธออยู่ว่างๆช่วยฉันก่อนทำได้ฉันก่อน
ได้
เฮ้ยมึงไม่เที่ยวงบกลับมาป่ะกลับมาป่ะ
เด็กร้านไงล่ะ พี่
เดี๋ยวน้ำรับแขก
ถ้าทางลูกค้ามาแล้วมีตังค์ด้วยถ้าทางมีตังค์ด้วย
อ้าว คุณภาค โอ้ยคุณภาคพิสดาร สวัสดีค่ะ แหมวันนี้มาอุดหนุนร้านแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรคะ โอ้
ไอ้โอ้ยนี่นะ
อ้าวนี่มันเป็นใบ้เหรอ เฮ้ย เป็นใบ้ไง
พระเอกมันเรื่องเป็นใบ้อะไรล่ะ
คุณภาคบ้าเป็นใบ้
แม่คะ
อะไรลูก
แขกมาร้านเหรอคะ นี่เอาน้ำเอาท่าให้แขกกินซิแขกมารู้จักรับใช้บ้าง
น้ำกันค่ะ
นี่ยังบริการดีเหมือนเดิม
ค่ะ
ผมชอบ
ลูกค้าเขา
อยากให้ดูแลกันอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ
ผมอะอยากบอกคุณหลายครั้งแล้ว แต่อยากจะบอกว่า เวลาบริการลูกค้าควรจะบริการให้เต็มที่
ครับเดี๋ยวก็ยกกินเลย
เอ๊ะแต่ว่าเวลาว่าผมมาทีไรเนี่ยมีลูกค้าเยอะอย่างนี้ดี
ค่ะค่ะ
และอย่าลืมนะ คุณต้องบอกให้เรียบร้อยว่า
เอ๊ะพูดไม่ชัดเสียงแห้งกินน้ำก่อนเถอะค่ะ
<laughs> แต่ผมบอกเลยว่าขอบใจมากผมอิ่มพอดี
ค่ะ วันนี้หน้าตาคุณภาค
เอ๊ะน้ำทำไมขุ่นจังเลย
อ๋อไม่ใช่น้ำใสค่ะ
วันนี้
หน้าตาคุณภาควันนี้สดใสมากเลยเดี๋ยวยังไงวันนี้เราจะ
จัดชุดใหญ่
ชุดใหญ่ให้นะคะเดี๋ยวพอกหน้าให้หล่อเหลาเลยนะคะขอเชิญคุณภาคค่ะขอเชิญค่ะ
กำหนดพิธีเมื่อไหร่ครับกี่โมงฮะ
อะไร อ๋อ4 โมงเย็นเผาหลอกค่ะ บ้าไง คนคุณภาครับ รับรองคุณภาคนี่จะหล่อเหลามากเลยนะคะ ทิ้งไว้สัก5 นาทีค่ะแล้วจะตึงหมดเลยนะคะ ก็มีคุณนี่แหละค่ะที่เล่นนะคะ ถามคนอื่นยังไงเขาก็ไม่เอาค่ะ
นี่ พี่คนนั้นก็อยากเล่นนะ
ฮะ
เอาไหมอ่ะ
คุณแม่
เขาตลกสะอาดเขาเล่นไม่ได้หรอก
โอ้ค่ะ
คุณแม่เหมือน
ขี้โคลนสกปรกหน้า
โอ้ย
เขาต้องขี้ควาย
ไป
ชอบอำพวก
ไป
สวยมากค่ะสวยมากค่ะ
ต้องให้เข้ากันใช่ไหมคุณแม่ เหมือนเขารอความสนุกสนานอยู่ ต้องละเลงให้เข้าใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ ไหนไหนก็ถึงขั้นนี้แล้วนะคะ
คุณภาคมีความสุขไหมคะ
ค่ะขอผ้าเลยค่ะ
สนุกจริงโว้ย
โหเสียงดังจ้วบ
ชัวร์
อันนี้ต้องพอกหนาหน่อยเหรอตรงหน้าผากเนี่ย
อยากให้มาทุกวันเลยนะคะ นะคะ
เดี๋ยว อะไร พ่อเสร็จแล้วอ่ะ
ลองขึ้นสิคะ ขึ้นมาค่ะสวยมากเลยนะคะ
อะไรมึงอ้วน อะไรมึงอะไรมันหนักด้านซ้ายเนี่ย
หนักด้านซ้ายค่ะแม่
อ๋อ
หนักด้านซ้าย
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แม่เอาด้านซ้ายออกไปสิ
ออกทำไมแล้วก็ใส่ขวาไปสิลูก
ให้มันเสมอกัน อ๋อ
ใส่ขวาไป
เข้าไหมเข้ากันยังคะ
ไอ้มึงไอ้อ้วนอะไรมึง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วเอาดาวพระศุกร์
ค่ะ
มานวดหน้าเขาหน่อยเด้นวดหน้าเขา
หนูยังทำไม่เป็นเลยอ่ะพี่ลิลลี่ช่วยสอนหน่อยละกันยังไงเขาทำไปก่อนเถอะนะ
น้อง
อะไรคะ
คนนี้ใครอ่ะ
เด็กใหม่ค่ะ ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์
พี่ทนไม่ไหวแล้ว
เรื่องอะไรครับคุณเรื่องหน้าหรือเรื่องอะไร
ทนไม่ไหวเรื่องน้องนี่หรือเรื่องนี้นะ
จะมีเรื่องอะไรล่ะน้อง ตึงไปหมดแล้ว
หน้าตึง
พี่ทนไม่ไหวแล้ว น้อง เอาน้ำล้างหน้าพี่เลย
น้ำล้างหน้าโอ้ยน้ำล้างหน้าน้ำล้างหน้า
อะไรนะ
น้ำล้างหน้า
เวรจริงๆเลย
ล้างได้ล้างได้ล้างเอง ได้น้อง
จ๋า
พี่อยากได้แบบนี้
น้องเขายังทำงานไม่เป็นครับ
ไม่ได้ขาย
ว่าไงหนูดาวพระศุกร์
เดี๋ยวแกเข้าไปกับเขา แล้วแกก็หลอกเขาตายใจแล้วพอปิดไฟปั๊บเดี๋ยวส่งลิลลี่ไปแทนแก
เอางั้นใช่ไหม
เต้นกับเขาเต้นกับเขาก่อน
เดี๋ยวให้หนูต้องเสียตัวนะ
ไม่น่าเสียดายแล้วมึงอะ
หนูพร้อมแล้วค่ะพี่เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวจะสร้างบรรยากาศด้วยเสียงเพลงก่อน ต่อจากนั้นเราก็มาสนุกสนานกัน
เอาไงกูอีกเลย
เริ่มเลยนะครับคุณพี่โอเค
ไปไหนหมดแล้ว
ทำไงดีแม่
คุณไปเนี่ยเพื่อนนำพาไปไหนเนี่ย
ทั้งหมด 3,500
ผมจะบอกคุณให้ว่า ทอนมาด้วย
3 คนคุณให้มา500แล้วคุณบอกให้ทอนด้วย ไปทอนลูก
ไม่เอาสิน้อยไปแม่
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมให้ ไม่ยอมหนู ไปกับพี่ภาค พี่ภาคตึงหน้ามาก อยากจะบอกว่า ตึงจริงๆ
ไปดาวพระศุกร์ไปอยู่กับเขาแล้วท่านรวยยังไงก็อย่าลืมแม่ลูกนะ
หนูต้องไปเหรอ
อ้าว แล้วแต่มึง
ไปสิออกจากร้านไป
ไปให้สบายสบายลูกนะ ไปแล้วลูกไม่เป็นไรลูก
หน้าทำอะไรมา จันว่างไหมจ๊ะทำผมให้หน่อย
ทำผม
จ้า
เชิญคุณวิภานั่งค่ะ
เชิญ
คุณ นะ
นะ
วิภา
วิภา
นาวิภา
มาทำอะไร
อ้าวภาคมาทำผมที่นี่เหรอจ๊ะ
อ้าวรู้จักเขาเหรอ
รู้จัก
ใครอะหลานเหรอ
หลานนี่ นั่นใครกันอะ
อ๋อ เด็กข้างบ้านรับใช้เอามารับใช้ที่บ้านไม่มีอะไร
ผิวพรรณดีนะ
เด็กเก็บได้มาสลบอยู่หน้าร้านนี่ค่ะพ่อแม่เขาทิ้ง
ชื่ออะไรจ๊ะน่ะ
หนูชื่อ ดาวพระศุกร์ค่ะ
ดาวพระศุกร์
ทำไมมึงตกใจทำไมเนี่ย
ดาวพระศุกร์
ทำไมอ่ะ
ดาวพระศุกร์ลูกแม่
อ้าว
เฮ้ย
ฉันเป็นคนตั้งชื่อเขาเองอะชื่อดาวพระศุกร์
นี่ไงแม่หนูอ่ะ
มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
นี่ไง นี่ไงปานแดง ลูกแม่
นี่ละนารู้หนูมีปานแดงด้วย
ฉันเป็นคนตั้งชื่อให้หนูเองว่าดาวพระศุกร์
นี่น้าเป็นแม่ของหนู
ใช่
โธ่ ทิ้งกูไปทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยชาวบ้านอย่ามุง
แม่ไม่ตั้งใจจริงๆ
ไม่ใช่น้าไม่ใช่แม่ของหนู
แม่
ถ้าน้าเป็นแม่ของหนูจริงแล้วก็ ต้องอมลูกสนุก ในปากทีเดียว3 อันได้
เฮ้ยจะมีใครบ้าอมได้เรา
มีสิมีคนที่อมได้
เฮ้ยใครอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อล่ะหนูจะได้พาเข้ามา
ใครว่าอมลูกได้3 ลูก
เขาอมได้